ปี 2558 จังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ทำให้มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอสำหรับการทำการเกษตร ส่งผลกระทบต่อเกษตรกร ทำให้ขาดรายได้ในช่วงฤดูแล้ง รัฐบาลจึงมีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรสู้วิกฤตภัยแล้ง โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรตามมาตรการที่ 4 โครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ปี 2558/59 เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ และสามารถดำรงชีวิตให้ผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งไปได้ วันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2559 เวลา 9 นาฬิกา นายอำนาจ ปาลาด เกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ ได้จัดทำการประชุมชี้แจงการรับและการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ โครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาภัยแล้ง ปี 2558/59 ที่ได้รับการอนุมัติงบประมาณจากสำนักงบประมาณจำนวน 22 ตำบล 32 โครงการ รวมงบประมาณ 15,511,549 บาท โดยมีเกษตรอำเภอ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เจ้าหน้าที่ธุรการ ตัวแทนศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล และตัวแทนกลุ่มเกษตรกร ร่วมรับฟังจำนวน 400 ราย และได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ กล่าวมอบนโยบายในการทำงาน และร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ระหว่างผู้แทนศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล ทุกตำบลที่ได้รับอนุมัติโครงการจากรัฐบาล กับสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ รวม 22 ศูนย์ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ ทั้งนี้ทางศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล จะได้ดำเนินการโครงการต่อไป